ค่ะดดิฉันจะมาสอนการนับตัวเลขของประเทศเวียดนามนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวเลขแรกกันเลยค่ะ ตัวเลขที่หนึ่งนะคะ หมด อ่านว่า หมด ตัวเลขที่สองนะคะ hai อ่านว่า hai ตัวเลขที่สามนะคะ ba อ่านว่า ba ตัวเลขที่สี่นะคะ bốn อ่านว่า bốn ตัวเลขที่ห้านะคะ năm อ่านว่า năm ตัวเลขที่หกนะคะ sáu อ่านว่า sáu ตัวเลขที่เจ็ดนะคะ bảy อ่านว่า bảy ตัวเลขที่แปดนะคะ tám อ่านว่า tám ตัวเลขที่เก้านะคะ chín อ่านว่า chín ตัวเลขที่สิบนะคะ mười อ่านว่า mười ขอบคุณค่ะ